안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง CHIQUITA กับคลิปนี้กันเลย Love in My Heart Short Film นะครับ member คนสุดท้ายของวงถูกปล่อยคลิปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว CHIQUITA ยังคงอยู่ในทุ่งหญ้าเหมือนกันกับพี่ๆคนอื่น ยกเว้นเพียงแค่โรราคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ location ต่างไปจาก member ในวง ไม่รู้ว่าทาง เอ็ม วี หรือว่าทางค่ายเนี่ยเขามีคอนเซปต์อะไรหรือว่ามีลูกเล่นอะไรที่อยู่ใน เอ็ม วี หรือเปล่าดังนั้นต้องไปรอติดตามกันกับ Love in My Heart เอ็ม วี ตัวเต็มคืนนี้สี่ทุ่มตรงนะครับแต่อีกเรื่องที่แฟนๆพูดถึงกันก็คือความสวยของ CHIQUITA ที่อยู่ใน short film ตัวนี้ถึงแม้ว่าภาพจะไม่ชัด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายไปกว่า CHIQUITA เนี่ยวิ่งเล่นนะครับกับทุ่งหญ้ากว้างๆแล้วก็กล้องที่แบบเคลื่อนไปเคลื่อนมา feel แบบเหมือนเรานั้นได้ไปวิ่งกับ CHIQUITA เหมือน CHIQUITA อยู่ในสายตาของเรา มันทำให้แฟนๆรู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีความ lively และมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวเองสูงมากๆเลยสำหรับใครเนี่ยที่ได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างกับความน่ารักความแบบว่าใสๆท่ามกลางทุ่งหญ้าของ CHIQUITA คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับในตอนนี้ยอดไลค์เนี่ยกำลังพุ่งทะลุแสนสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น member คนสุดท้ายของวงที่ปล่อย short film ตัวนี้ออกมา อย่าลืมตามไป engage กันใครดูแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้เลย และนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้ BABYMONSTER เนี่ยก็ได้เดินทางจากเซี่ยงไฮ้บินกลับมาที่เกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆเนี่ยก็รอส่งเบมอนกันมาทั้งแบบให้กำลังใจนะครับแล้วก็อวยพรให้เดินทางแบบว่า safe flight ถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับเบมอนแต่งตัวชิลๆพร้อมพักผ่อนบนเครื่องบินเต็มที่ และการบินกลับเกาหลีใต้ในวันนี้นะครับแฟนๆบอกว่าน้อง Rami เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะครับทุกคนอาจจะเพราะว่าพักผ่อนน้อยแล้วก็ทำงานค่อนข้างหนักเลยทีเดียว Rami เนี่ยพยายามเดินแล้วก็เกาะแขน staff ไว้ไม่รู้ว่าไม่มีแรงหรือว่ากลัวตัวเองจะวูบหรือเปล่านะครับแฟนๆก็ส่งกำลังใจให้กับ Rami กันเพราะดูเหมือนแบบว่าเหนื่อยๆด้วย สีหน้าไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ต่างจากวันที่บินมา CHIQUITA เองเนี่ยก็ดูเหมือนจะเจ็บตรงบริเวณมือหรือว่าข้อมืออาจจะมาจากการฝึกซ้อมนะครับเพราะว่าเด็กเบมอนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวสำหรับ World Tour ด้วย ก็ส่งกำลังใจให้การขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครป่วยแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงละกันนะครับ Rami ก็สุขภาพดีๆ หายป่วยเร็วๆสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไปอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันยอง